ใส่บาตรเช้าวันอาทิตย์ร่วมกันนะคะ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิชันตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนาระโสยะถามณิโชติระโสยะถา วิวาชันตุสัพพโรโควินาสันตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะอภิวา ริสนิจังวุธาปจายโนจตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พะรัง
เช้านี้นำบุญมาฝากนะคะ ขอให้ตื่นมามีหน้าตาที่สดใส มีชีวิตที่น่าพออกพอใจรายล้อมด้วยพลังบุญพลังบวกเชิญสาธุสาธุสาธุทำสิ่งใดก็สำเร็จนะคะในวันนี้